สวัสดีครับ เราจะพามาเล่นเกม เป็นติดเชื้อนะครับ เป็นเกมติดเชื้อครับ ใครเก็บโบนัสไม่ครบก็จะต้องติดเชื้อครับ ผมไม่อยากโดนติดเชื้อครับ แต่จะต้องแซงให้ทันครับ ถ้าแซงไม่ทันมันจะติดเชื้อ มันจะเป็นสีเขียวจะติดเชื้อครับ ครับเลือกติดเชื้อครับ อันนี้เนี่ย อันนี้แซงง่ายดี ไม่แซงง่ายครับ โอ้ยไม่เอา ธรรมดาไม่เอาครับ เอาแฮกครับ แซงเอาเปิดเสียงนะครับ โอ้ยอย่าขึ้นเขาจะขึ้น
Kraven,
โอ้ย
Assassin who uses methods for the animals.
อ้าวโฆษณามาแล้ว
He is nature's perfect predator.
What you do for work? I hunt.
ครับเวลาครับ นี่ครับเป็นเวลาเนี่ยครับ เป็นเวลา 17:03 น.ครับ จะติดเชื้อไว้เป็นเท่าไหร่ครับ ผมเล่นเกมมานานแล้วครับ เราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ น้องๆครับ โอ้ยเฮ้ยนิ่ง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 ไม่งั้นติดเชื้อไม่งั้นติดเชื้อก่อนนิ่ง นี่แน่ เยอะมากใช่ไหม นี่แน่ นี่จะได้ติดเชื้อให้หมดเลยแหละ มันจะไม่แซงให้ ครับ โอ้ยติดเชื้ออีกแล้ว ไม่ทันเลย แซงไม่ทันเมื่อกี้ครับ นะครับ โอ้แซงไม่ทันเมื่อกี้โดนโอ้ไม่ทันติดเชื้อเลยครับ โอ้ยไม่โดนโอ้ยติดเชื้อครับไม่ เก็บโบนัสไม่ครบแต่ก็ถึงเส้นชัย โอเคครับโอเค บ๊ายบายครับ